จากหน้าไพ่นะ ก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรนะ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมนะ แล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะ นี่ก็ครบ 12 ราศีนะ เด่นเด่นนะ ก็จะมีเป็น Magician วันพุธนะ Empress วันศุกร์นะ ราศีเมษนะ Emperor นะ ก็ ครบ 12 ราศีนะ แล้วก็เด่นเป็นพุธศุกร์กับราศีเมษเท่านั้นนะ นี่ก็เป็น คนต่างชาติได้นะ พวกมีอีโก้ narcissist วางมาดวางฟอร์มนะ เป็นพวกเรียกว่าเขาเป็นผู้บริหาร CEO อะไรก็ได้นะ หยิ่ง นะ จองหอง มีอีโก้นะ ชอบควบคุมนะ ก็เขามีความรู้สึกนะ ในตอนนี้นะ ไอ้ที่มีอีโก้นี่นะ ตอนนี้เขากำลังเรียกว่าสับสนว้าวุ่นและทรมานมากเลยนะ เขา ยังคงนึกถึงคิดถึงใครคนหนึ่งอยู่นะ เป็นคุณหรือเปล่านะ แล้วก็ Queen เหรียญนะ ตอนนี้คุณ เหมือนไม่ค่อยสนใจเขาแล้วนะ เป็น Queen เหรียญเลยนะ คือยากแล้วนะ ตอนนี้แล้วก็ ยังคิดถึงคุณมากเลยนะ ก็10ดาบนะ คือเคยจบกันไปแล้วก็ได้นะ แล้วตอนนี้ เขารู้สึกเหมือนกับว่าทรมานมากเลยนะ จบไปแล้วแต่ทำไมถึงทรมานคะ เดินจากไปแล้วด้วยนะ แล้วก็เป็น Empress นะ เขามารู้แล้วนะ ในวันที่คุณเดินจากไปแล้วนะว่า คุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วนะ ก็เป็นแม่ทุกสถาบันนะ ถ้าเป็น Empress นะ เพราะว่ารวมทั้ง Queen เหรียญ Queen Cup นะ ขาด Queen Sword กับ Queen ไม้เท่านั้นเองนะ Empress นี่คือที่หนึ่งของทุก Queen นะ คือเขาอาจจะรู้สึกว่า ในวันนี้คุณอาจจะไม่กลับมาแล้วนะ หรือว่าเขาได้เสียคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาไปแล้วนะ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะไปเจออะไรมาก็แล้วแต่นะ เขาก็ตอนนี้นะคิดทบทวนนะ ไม่ได้ทำอะไรนะ แต่ว่า คิดถึงการที่อยากจะ ฟื้นคืนชีพนะ หรืออยากจะปลุกอะไรขึ้นมานะ เหมือนปลุกเสกนะ Magician คือผู้พิเศษนะ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้นะ เขาก็คิดว่าจะทำยังไงนะ ถ้าเกิดว่า ไม่อยากเสียคุณไปนะ แต่ว่าก็คุณเดินไปแล้วนะ ในอดีตนะ แต่ตอนนี้เพิ่งกลับมานึกถึงนะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ แล้วก็2ดาบนะ มีความลังเลสับสนนะ 1ไม้นะ อยากกลับมาเริ่มใหม่กับคุณนะ ยังเสียดายเสียใจอยู่เลยนะ 4เหรียญมีความหวงแหนเสียดายอยู่นะ 4ไม้ก็ มีความ เรียกว่ามีความมั่นคงอยู่นะ ยังรู้สึกผูกพันอยู่นะ แล้วก็เป็นพลังงานของคู่ twin flame ก็ได้นะ ถ้า twin flame จะค่อนข้าง ทรมานนะ ผ่านบททดสอบนะ อาจจะไม่ได้ลงเอยกันก็ได้นะ แต่จบไปแล้วนะ คือตอนนี้เหมือนเขามาว้าวุ่นสับสนนะ อยากกลับมาคุยนะ เสียดาย เพิ่งจะมาเสียดายในตอนนี้นะ ซึ่งคุณก็เดินไปแล้วนะ ถ้า8ถ้วยเนี่ย เป็นการเดินไปไม่รับนะ เดินชั่วคราว เดินจากชั่วคราวนะ 2ถ้วยตั้งอยู่ก็คือยังรักนะ คือจากไปแบบจำใจจาก จากทั้งที่ยังรักนะ ยังรักกันแต่ต้องจากกันนะ แล้วเขาก็รู้สึกหวงแหนเสียดายนะ อยากกลับมานะ ก็คิดถึงคุณอยู่นะ ตอนนี้เขา ทำไมถึงกลับมารู้สึกทรมานใจแล้วก็รู้สึกเจ็บปวดเหมือนตอนที่เพิ่งเลิกกับคุณใหม่ๆก็ไม่รู้นะนี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะพยายามอยากจะกลับมาอยู่นะคิดหาวิธีอยู่นะแต่ยังคิดไม่ออกนะเพราะว่าเขามีอีโก้อยู่นะก็เลยต้องคิดเยอะนะเพราะว่าจะกลับมาแบบไหนที่ตัวเองไม่เสียหน้าไม่เสียเชิงแล้วก็ เหมือน ไม่ต้องออกแรงนะคะคือตอนไปเนี่ยไปแบบไม่ใยดีคุณเลยเนาะเหมือนถีบหัวส่งหรือแบบ ทิ้งไปไม่ใยดีหรือแบบไปแบบไม่พูดไม่จาก็ได้นะปิดกั้นบล็อกกันก็มีนะแล้วก็ เขายังหาทางออกไม่ได้นะเพราะว่า10กับ2มาลบกันเหลือ8ดาบนะคือตอนไปนะเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะแต่ตอนจะกลับมานะคิดเยอะนะเพราะว่าทำคุณไว้เยอะก็ได้นะ10ดาบเลยนะก็บางทีนะคนเราก็อาจจะต้องมีบทเรียนนะหรือไม่ก็คือ อาจจะรู้ตัวในวันที่สายไปแล้วก็ได้นะเพราะว่าถ้าเป็นคุณเจอแบบนี้ก็ไม่มีใคร ทนรอนะหรือว่ายังรู้สึกดีอยู่นะถ้าเขาทำไม่ดีกับเราไม่มีใครที่จะ น้อยคนนะที่จะรับได้นะคือถ้ามันเละไปแล้วนะมันไม่เหลือแล้วนะก็ยากจะฟื้นกลับมานะอย่างมากก็ได้แค่เป็นเพื่อนร่วมโลกหรือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเท่านั้นเองนะก็ ให้รู้ว่าตอนนี้นะเป็นความคิดและความรู้สึกยังไงนะก็รวมๆเป็นประมาณนี้